สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยแล้วเริ่มต้นกันที่ช้างศึกใช้ใครดีเช็ครายชื่อโค้ชโปรไลเซนส์มีลุ้นคุมทีมชาติไทยนะครับไล่เลียง list รายชื่อกุนซือชาวไทยนะฮะที่มีดีกรีโปรไลเซนส์ตามสเปคที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยอยากจะได้มาเป็นกุนซือทัพช้างศึกคนใหม่หลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับได้ประกาศยกเลิกสัญญากับอากิระนิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้หลายคนคงโฟกัสไปที่ใครที่จะมาคุมทัพช้างศึกเป็นคนต่อไปซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวออกมาว่าสเปคของกุนซือใหม่ทีมชาติไทยที่ทางสมาคมวางเอาไว้จะเป็นโค้ชชาวไทยและจะต้องมีดีกรีระดับโปรไลเซนส์ โดยปัจจุบันนะครับโค้ชชาวไทยที่จบหลักสูตรโปรไลเซนส์เรียบร้อยแล้วมีอยู่ทั้งสิ้น 29 คน ซึ่งหลายคนอาจจะยังว่างงานอยู่ในปัจจุบันขณะที่บางส่วนก็กระจัดกระจายไปทำงานอยู่กับสโมสรต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับซึ่งมีใครกันบ้างนั้นนะครับทางทีมงาน SMS Sport นะครับซึ่งข้อมูลมาจากที่นี่นะครับก็ได้นำรายชื่อมาให้ดูกันเราไปดูกันเลยนะครับแอดมินจะอ่านแบบรวดเร็วนะครับ กุนซือโปรไลเซนส์ปัจจุบันที่ทำงานในประเทศไทยโค้ชบานจตุตะวันศรีปานโค้ชทูแบงคอกยูไนเต็ดโค้ชวุฒิสราวุธตรีพันธ์ที่ปรึกษาทางด้านเทคนิคการท่าเรือ FC โค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพโค้ชเชียงใหม่ยูไนเต็ดโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชติโค้ชโปลิศเทโร FC โค้ชงวนสุรชัยจตุภัทรพงศ์ผอ.สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดโค้ชโบจักรพันธ์ปันปีผู้ช่วยโค้ชชลบุรี FC โค้ชกรัมวีระเวคินศรีหาวงศ์ผอ.สโมสรหนองบัวพิช FC โค้ชละอิสระศรีทโรผู้ช่วยโค้ชทีมชาติไทยโค้ชเต้อลงกรณ์ทองอ่ำผู้ช่วยโค้ชสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดโค้ชเฮงวิทยาลาหุกุลประธานพัฒนาเทคนิคชลบุรี FC เซอร์เจเด็ดมีลาบโค้ชเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดโค้ชรุ่นอรุณตุลวัฒนาคุณโค้ชฟุตบอลหญิง U19 ปีโค้ชเสกเสกสรรศิริพงศ์โค้ชกำแพงเพชร FC โค้ชแดงทรงยศกลิ่นศรีสุขโค้ชบ้านค่ายยูไนเต็ดและโค้ชนัทอัธพัฒน์ชลิตาพรโค้ชนครศรียูไนเต็ดนะครับ ส่วนโค้ชกุนซือโปรไลเซนส์ปัจจุบันที่คุมทีมต่างประเทศนะครับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองฮองอัญญาไลเวียดนามโค้ชจากประจักษ์เวียงสง FC จันทบุรีจากประเทศลาวโค้ชดาดธงชัยรุ่งเรืองเลิศโปรแวง FC จากสโมสรกัมพูชาส่วนกุนซือโปรไลเซนส์ที่ปัจจุบันว่างงานนะครับโค้ชจุนจตุพลประมวลบานโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมังคะโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยสะทองเวียนโค้ชตุ๋ยศิรศักดิ์ยอดยอดไทยโค้ชนพนพรเอกสาตาโค้ชเชนประสบโชคโชคเหมาะโค้ชเอกเอกลักษณ์ทองอ่ำโค้ชพีจิรวัฒน์ไรมานากุลโค้ชเจตเจตนิพัฒน์รชัดเฉลิมโรจน์โค้ชโจทวีศักดิ์โมราสินและโค้ชเบนซ์ชาญวิทย์คันธราช ก็ตอนนี้นะฮะก็ยังลุ้นนะครับว่าใครนะครับที่จะได้เป็นกุนซือคนใหม่คนต่อไปของทัพช้างศึกนะครับ ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรขอโพสต์ถึงอากิระนิชิโนะครั้งสุดท้ายกับทีมชาติไทยธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรแนวรุกทีมชาติไทยจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้โพสต์ข้อความรู้สึกนะครับหลังจากสมาคมฟุตบอลไทยประกาศปลดอากิระนิชิโนะออกจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทยธนวัฒน์ส่งคำขอบคุณไปถึงอากิระนิชิโนะถึงการเรียกตัวเข้าสู่ทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกซึ่งเป็นคนให้โอกาสซึ่งอากิระนิชิโนะนะครับได้เรียกตัวธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรมาร่วมทัพทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกในเกมคัดบอลโลกโซนเอเชียที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่ผ่านมาซึ่งน่าเสียดายที่ไม่สามารถที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ก็โพสต์ขอบคุณนะครับคำว่า thank you coach จะไปบอลโลกเวียดนามตั้งโค้ช CSL ผนึกกำลังโค้ชปาร์คสื่อเวียดนามรายงานนะครับสมาคมฟุตบอลแห่งเวียดนามหรือ VFF แต่งตั้งปาร์คซุนขยุนขึ้นเป็นมือขวาของปาร์คฮังซอกุนซือใหญ่ของทีมแล้วปาร์คซุนขยุนนะครับเขาคือหนึ่งในยอดกุนซือในชนิดซุปเปอร์ลีกที่เขาคุมสโมสรเทียนเจินจวนเจี้ยนนะครับในระดับสูงสุดของลีกจีนชนิดซุปเปอร์ลีกเมื่อปี 2018 โดยหลายสื่อมองว่าการที่ทีมชาติเวียดนามได้แต่งตั้งปาร์คซุงขยุนนะครับไปเป็นมือขวาปาร์คฮังซอในครั้งนี้เพื่อหวังการเตรียมรับมือกับทีมชาติจีนหรือไม่โดยเฉพาะหรือเปล่าทีนี้ปาร์คฮังซอนครับเลือกผู้เล่นจากห้องอันตรายของลูกทีมซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองถึง6รายด้วยกันมาติดทีมชุดลุยศึกคัดบอลโลกรอบที่3โดยสำหรับทีมชาติเวียดนามเตรียมทำภารกิจสำคัญในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 12 ทีมสุดท้ายนะครับโดยจะประเดิมนัดแรกที่จะพบกับซาอุดิอาระเบียในวันที่2กันยายนนี้นะครับ บุรีรัมย์เร่งปิดดีลมุลเลอร์เมืองไทย 2 ทีมพร้อมเบียดแย่งปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับหลังจากปิดดีลคว้าห้องเครื่องทีมชาติไทยพีรดลฉ่ำรัศมีเข้ามาเสริมแกร่งในแดนกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทัพปราสาทสายฟ้ายังไม่หยุดเพียงเท่านี้รายงานล่าสุดนะครับพวกเขาเร่งปิดดีลคว้าตัวธีรพลเยาะเย้ยแนวรุกเจ้าของฉายาโทมัสมุลเลอร์แห่งเมืองไทยเข้าสู่ทีมเพิ่มอีกคนเพื่อเป้าหมายในการคว้าแชมป์ไทยลีก 2021 หลังจากที่ทีมต้องพลาดคว้าแชมป์มา 2 ปีติดต่อกันอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนซึ่งในตอนนี้2ทีมจากไทยลีกต้องการตัวธีรพลเยาะเย้ยไปร่วมทีมด้วยเช่นเดียวกันทั้งทีมน้องใหม่เชียงใหม่ยูไนเต็ดที่มีโค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพเป็นแม่ทัพเขามีคู่มือหลังเคยร่วมงานกันสมัยอยู่กับโปลิศเทโร FC และสมุทรปราการซิตี้และยังมีอีกทีมที่ไม่ไกลจากเมืองหลวงกำลังเร่งเจรจาคว้าตัวธีรพลเยาะเย้ยไปร่วมทีมเช่นเดียวกันนะครับสำหรับธีรพลเยาะเย้ยแนวรุกในวัย 26 ปีสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมอย่างมากกับเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ลงสนามไป 76 นัดยิงไปแล้วถึง 16 ประตูถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้วในยุคของกุนซืออากิระนิชิโนะนะฮะ วันนี้ 4 ปีที่แล้วชนาธิปลงสนามครั้งแรกทำเอามิซ่าถึงกับเด้งออกจากทีมวันนี้เมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับชนาธิปสรงกระสินธ์ลงสนามนัดแรกให้กับฮอกไกโดคอนซาโดเลซัปโปโรโดยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงและมีเวลาอยู่ในสนามราว 63 นาทีด้วยกันโดยเกมดังกล่าวคอนซาโดเลซัปโปโรทีมอันดับที่ 15 ของตารางคะแนนเปิดซัปโปโรโดมรับการมาเยือนของอุระวะเรดไดมอนด์ทีมแกร่งของลีกญี่ปุ่นซึ่งตอนนั้นนำทัพมาโดยมิซามิโรไฮเปรโตวิชเกมนั้นชนาธิปนะครับโชว์ฝีเท้าให้แฟนบอลญี่ปุ่นได้เห็นเต็มๆตาเป็นครั้งแรกเขาปั่นป่วนแนวรับอุระวะเรดไดมอนด์เป็นอย่างมากก่อนที่จะช่วยให้ทีมคอนซาโดเลซัปโปโรเปิดรังอัดอุระวะเรดไดมอนด์ไปถึง2-0นะครับหลังจากนั้นทำเอามิซามิไฮโลเปรโตวิชถึงกับโดนปลดออกจากตำแหน่งกุนซืออุระวะเรดไดมอนด์ในทันทีซึ่งหลังจากนั้นจอมทัพจากแดนสยามก็สร้างปรากฏการณ์มากมายพร้อมกับก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักกำลังสำคัญของทีมจนถึงปัจจุบันนะครับโอ้ยสุดตีนอีหลีครับ 4 ปีที่แล้วนะครับก็คือวันนี้แหละฮะสุดยอดจริงๆนะครับนี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรส่วนสำหรับโค้ชใหม่นะครับก็อาจจะเป็น โค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดนะครับที่จะคุมทีมขัดตาทัพไปก่อนนะครับ